สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะที่ชอบการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้ก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะคะบางท่านมีโทรเข้ามาถามก็ว่ากดติดตามช่องไม่ได้และเข้าไปดู วิธีสร้างแพทเทิร์นทางช่อง YouTube ไม่ได้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะปกติเราจะเจอกันที่ในกลุ่มเนาะ ในกลุ่มของ การตัดเย็บเสื้อผ้าทั่วไปนะคะในกลุ่มการแบ่งปันนะคะ ของแต่ละกลุ่มอาจจะมีหลากหลายและเวลากดเข้าไปนะคะเวลามีเพื่อนๆแชร์การ สร้างแพทเทิร์นมาแล้วจะจิ้มเข้าไปแล้วจะกดเข้าไปตามกดติดตามแล้วกดไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้จะต้องเข้า Gmail อะไรประมาณนั้นนะคะให้เพื่อนๆออกจาก Facebook นะคะออกจาก Facebook แล้วเราไปเข้าที่ YouTube นะคะ เคลียร์ไปเข้าที่ YouTube นะคะ ไปที่หน้าโทรศัพท์ของเรานะคะกด แล้วเราไปเลือก หาช่อง YouTube นะคะแล้วกดเข้าไปตรง YouTube นะคะ กดเข้าไปแล้วพิมพ์ชื่อช่องนะคะพิมพ์ชื่อช่องเลยมันจะมี รูปกลมๆอยู่ด้านบนขวามือนะคะนี่ค่ะเรากดจิ้มเข้าไป แล้วพิมพ์ชื่อช่องนะคะช่องชื่อช่อง Warunee Channel นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ Warunee Channel วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นนะคะเขาก็จะขึ้น แล้วเราก็กดค้นหา นะคะเขาก็จะขึ้นมา ค่ะแบบนี้เลย แล้วเราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของช่องชื่อช่องนี่ค่ะเป็นรูปโบกับรูปดอกไม้นี่ค่ะแล้วก็จิ้มเข้าไป กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปก็จะเจอเป็นรูปภาพแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆไปกดติดตามไว้นะคะกดติดตามค่ะ พอกดติดตามเสร็จก็กดจะมีกระดิ่งอยู่ตรงข้างเป็นรูปกระดิ่งตรงนี้ค่ะแล้วก็กดการแจ้งเตือนกระดิ่งเอาไว้นะคะ ค่ะกดทั้งหมดเลยแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้นะคะ การแจ้งเตือนเวลาลงคลิป จะได้เห็นทุกคลิปเวลาแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นนะคะพอเพื่อนๆเข้าไปเสร็จนะคะให้เลือกหาเลยค่ะกดเข้าไปตรงวิดีโอมุมด้านขวาจะมีเขียนว่าวิดีโอนะคะแล้วจิ้มเข้าไป แล้วเพื่อนๆเลื่อนขึ้นเลยนะคะ เลือกดู อยากดูการสร้างแพทเทิร์น แต่ละคลิป ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกางเกงหรือเป็นเสื้อหรือเป็นแขนเสื้อหรือการตัดเย็บแบบรูปทรงต่างๆจะอยู่ในคลิปวิดีโอประมาณ 400-500 คลิปค่ะ ก็จะไม่ได้ว่าลงคลิปอะไรไปบ้างเพราะว่า แบ่งปันการสร้างแพทเทิร์น ตามหน้างานที่ทำนะคะ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปกดเลือกที่ ด้านบนเขาจะมีเขียนว่าวิดีโอถูกต้องไหมคะตรงขวามือตรงนี้จะมีเขียนว่าวิดีโอแล้วก็ playlist กดเข้าไปที่ playlist ก็จะเป็นการ การจัด เป็นหมวดหมู่เอาไว้วิธีวัดตัวการสร้างกางเกง ทรงต่างๆก็จะอยู่ในนี้ค่ะแบบเสื้อทรงต่างๆเป็นชุดแสกชุดเดรสแขนเสื้อเสื้อแขนกุดชุดเกาะอกชุดราตรี ให้เพื่อนๆเลื่อนหาเลือกดูเลยนะคะก็จะอยู่ในนี้เป็นหมวดหมู่แขนเสื้อก็จะอยู่เฉพาะแขนเสื้อ ตัวการสร้างแพทเทิร์นเสื้อก็จะอยู่ในการสร้างแพทเทิร์นเสื้ออย่างเดียว การสร้างแพทเทิร์นกางเกงขาสั้นขายาวก็จะทำเป็นหมวดหมู่ใน playlist นะคะพอเพื่อนๆจิ้มเข้าไปก็จะมี ถ้าในหมวดของกางเกงก็จะมีแต่กางเกงถ้าในหมวดของแขนเสื้อก็จะมีแต่แขนเสื้อ เพื่อนๆสามารถเลื่อนเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะเนี่ย ทำไว้ค่อนข้างเยอะ ไว้ว่างๆก็ กดเข้าไปเรียนรู้ศึกษาได้เลยนะคะเผื่อจะได้เป็นแนวทางในการ สร้างแพทเทิร์นและการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะวิธีเข้าไป กดติดตามช่องนะคะกดไลค์กดแชร์ ลองดูนะคะเพื่อนค่ะลองดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ